เรื่องก็หนูรู้ว่าพี่ชอบ ตอนที่ 25 คลั่งรัก ช่วงเวลาบ่ายแก่ๆ การจราจรบนท้องถนนยังคงคล่องตัวไม่หนาแน่นมากนัก เนื่องจากยังไม่ถึงเวลาเลิกงานของเหล่าพนักงานออฟฟิศ ผมกะระยะเวลาเดินทางจากบ้านของเบลไปยังไซต์งานล่าสุดที่ถูกเรียกตัวไปรับผิดชอบดูแล้ว น่าจะใช้เวลาประมาณ 40 นาที เพราะมันอยู่แถบชานเมืองออกไปเล็กน้อย ได้ยินมาจากผู้จัดการว่างานนี้เป็นงานสำคัญ จึงอยากให้ผมได้โอกาสในการพิสูจน์ฝีมือตามประสาลูกน้องรัก นับว่าเป็นโชคดีของผมที่ได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ แม้ว่าประสบการณ์การทำงานจะยังน้อยนิด อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่ผ่านมา ผมไม่เกี่ยงงาน และลุยหน้างานอย่างเต็มที่ แม้หลังๆมานี้จะเรื่องมากรับงานแค่ในเขตกรุงเทพ แต่ก็ยังคงเป็นที่ไว้วางใจอันดับต้นๆของบริษัทอยู่ดี เปิดเพลงนะ ผมเอ่ยขออนุญาตคนขับรถจำเป็น เบลพยักหน้ารับและตั้งอกตั้งใจบังคับพวงมาลัยไปตามเส้นทางที่ GPS ได้ปักหมุดเอาไว้ อยากฟังเพลงอะไร ฟังได้หมดแหละ อยากเปิดอะไรก็เปิดไปเถอะ งั้นเปิดเพลงรักดีกว่า จะได้ถือโอกาสจีบมึงไปในตัว ผมพูดพลางส่งยิ้มกรุ้มกริ่มไปให้คนถูกจีบ เบลหันมามองผมด้วยหางตาแล้วเบ้ปากด้วยความหมั่นไส้แบบไม่เก็บอาการ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกละอายใจแม้แต่น้อย ยังคงยึดมั่นที่จะเดินหน้าส่งความหวานผ่านบทเพลงต่อไป เนื้อเพลงรักหวานซึ้งที่ผมเองก็ไม่ได้ฟังมานาน ดังก้องในห้องโดยสารรถยนต์ในระดับเสียงที่พอดีพอดี ไม่เบาและไม่ดังจนเกินไป เบลเคาะนิ้วบนพวงมาลัยพร้อมโยกหัวช้าๆไปตามจังหวะอย่างเป็นธรรมชาติ ผมแอบยิ้มให้กับความน่ารักที่ไม่ได้เห็นมานานจนเมื่อยแก้ม มองคนอารมณ์ดีสลับกับหันไปพึมพำว่า น่ารักชิบหาย กับตัวเองในกระจกหน้าต่าง จนอีกฝ่ายรู้ตัวแล้วหันมามองหน้านิ้วคิ้วขมวดไม่เชิงว่าไม่พอใจ แต่น่าจะงงกับอาการยิ้มค้างหุบปากไม่ทันของผมมากกว่า ชอบฟังเพลงแนวนี้เหรอ ไม่ได้ฟังนานแล้ว ผมตอบ เอ้า ปกติฟังเพลงอะไร เพลงอกหัก เศร้าๆ แบบใจจะขาด เหรอ เพลงไหนเพราะ เปิดให้ฟังบ้างดิ เปิดทำไม ไม่ได้อกหักแล้ว ผมถือวิสาสะรวบมือเล็กที่ปล่อยจากพวงมาลัยมาวางที่หน้าขาของตัวเอง หันไปมองเจ้าของมือนุ่มๆนั่นด้วยสายตาหวานซึ้งจนตัวเองยังรู้สึกขนลุก อย่ามองแบบนั้นได้ปะ เลี่ยนว่ะ เออ กูก็เขินเหมือนกัน แต่ตามันไปเองอะ เห็นหน้ามึงแล้วมันซึ้งๆขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ ดูดิ น้ำตาคลอด้วยแม่ง พูดเอาฮากบเกลื่อนความเขิน รีบงอนิ้วชี้ขยี้หัวตา ก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาให้ได้อายมากกว่านี้ มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่ละ นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู <laughs> เบลระเบิดหัวเราะออกมาดังลั่นรถ เมื่อผมพูดวลีเด็ดจากในละครยุคก่อนที่กลับมาโด่งดังเพราะโซเชียลมีเดีย ขนาดเสียงหัวเราะมึงอะยังเหมือนมีฟิลเตอร์ดอกไม้ออกมาด้วยเลยวะ กูน่าจะเป็นเอามาก โอ้ย พอเลย <laughs> ขำจนปวดท้องหมดแล้วจะเสี่ยวอะไรนักหนาเนี่ย กูอาจจะเกิดมาเป็นนักรักก็ได้นะเบล มึงเป็นคนปกติให้ได้ก่อนเลยตอนเนี้ย <laughs> ผมยกมือขึ้นลูบหน้าตัวเองแรงๆเพื่อเรียกสติ อาการคลั่งรักนี่มันเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาหรือไง ทำไมยิ่งอยู่ใกล้กันนานขึ้น ผมยิ่งรู้สึกว่าก้อนเนื้อในอกข้างซ้ายพองโตจนจะระเบิดออกมาข้างนอก มีบ้านอยู่ชานเมืองก็ดีเหมือนกันเนอะ รถไม่ค่อยติด ผมเปลี่ยนเรื่องคุย พยายามไม่หันไปมองหน้าคนข้างๆ เพราะกลัวว่าจะเผลอทำสายตาเลี่ยนๆให้ได้ขำอีก ไม่ได้เสียเซลล์อะไรหรอก แต่กลัวน้องมันไม่มีสมาธิขับรถ เอาไว้อยู่ด้วยกันในสถานที่ที่เอื้ออำนวยกว่านี้ก่อน จะหัวเราะเพราะความรักของผมกระแทกต่อมขำก็เรื่องของน้องมัน ไม่ดีหรอก ขึ้นรถไฟฟ้าก็ลำบาก จะเข้าเมืองทีนึงก็ไกล ขี้เกียจขับรถ คนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์กลางของความเจริญแสดงความคิดเห็น ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่น้องจะไม่ชอบ เพราะตั้งแต่เกิดมาคงไม่เคยได้ห่างจากความศิวิไลซ์นานเกิน3วัน แล้วขายังไม่หายดีเหรอ เมื่อไหร่จะขับรถได้ จริงๆ น่าจะขับได้แล้วอะ แต่พ่อกูขายรถกูทิ้งไปแล้วอะดิ ก็เลยไม่ได้ใช้รถยาวเลย ไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกแย่ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ มีน่านคอยรับส่ง หรือไม่ก็เรียกรถมารับ สบายกว่าขับรถเองอีก ผมยืดแขนบิดขี้เกียจโชว์ความสบายของคนที่นั่งอยู่ฝั่งผู้โดยสาร อวดโซเฟอร์ให้เจ็บใจเล่น เบลหันมามองตาขวางอย่างที่คิดเอาไว้ เออดี งั้นก็เรียกรถต่อไปละกัน เอ้า นึกว่าจะคอยรับส่งซะอีก ผมแกล้งร้องเสียงหลง ไม่คาดหวังให้น้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ฝันไปเหอะ ลำพังตัวเองยังไม่อยากจะไปไหนมาไหนเองเลย รู้อยู่แล้วน่า เดี๋ยวจะรีบไปดาวน์รถใหม่ไปบริการนะครับ เร็วๆเลย รับทราบครับเมีย ไม่เมียเหรอ ไม่ แต่เพิ่งได้กันเมื่อกี้เลยนะ ก็เคยบอกแล้วไงว่าแค่เอากันเล่นๆ ไม่นับเป็นผัว เอาเล่นที่ไหน นี่ถ้ามึงท้องได้กูทำลูกให้เป็นโหลแล้ว มึงอย่าเวอร์ได้ไหมเหนือ แล้วการสนทนาก็ถูกเสียงหัวเราะกลบอีกครั้ง จะไม่ให้เรียกว่าอิ่มความสุขได้ยังไง มันจะไหลออกทางหูแล้วจริงๆนะเนี่ย เลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้าปะ น่าจะใช่นะ อยู่ลึกเหมือนกันนี่หว่า ผมมองหน้าจอ GPS เพื่อดูเส้นทาง จุดหมายปลายทางอยู่ห่างไปอีกแค่200เมตร แต่ทั้งซอยดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ก่อสร้างทั้งหมด มีการถมดินสูงพร้อมก่อสร้างประเมินคร่าวๆจากสายตาแล้ว น่าจะอยู่ในพื้นที่ราวๆ20ไร่เลยทีเดียว ไม่เคยมาเหรอ ไม่เคยอะ เคสนี้รับต่อจากผู้จัดการโดยตรงเลย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกค้าเขาเป็นใคร ทำบ้านจัดสรรเหรอ ได้ยินว่าเป็นบ้านนะ เดี๋ยวมึงไปจอดตรงที่มีรถจอดเยอะๆข้างหน้าน่ะ กูเห็นรถผู้จัดการละ เบลทำตามที่ผมบอก สงสัยจะบ้านเศรษฐีว่ะ รถรุ่นนั้นน่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็หลายสิบล้านอยู่นะ มึงจะลงไปด้วยกันหรือเปล่า หรือว่าจะรออยู่บนรถ นานหรือเปล่า ไม่น่าจะนานนะ คงจะเรียกมาให้ลูกค้าเห็นหน้าเฉยๆอะ ที่เหลือก็คงกลับไปวางแผนต่อในห้องประชุมแล้วค่อยมาตรวจหน้างานเพิ่มวันหลัง ผมกะเวลาให้คร่าวๆ เพราะนี่ก็ใกล้จะเย็นแล้ว ลูกค้าน่าจะไม่ได้มีเวลาสำรวจมากมายขนาดนั้น งั้นเดี๋ยวเดินเล่นรอแถวๆนี้ก็ได้ เอางั้นเหรอ งั้นถ้าเกิดมีอะไรโทรมานะ อย่าเดินไปไกล คนงานไม่รู้จักมึง อีกอย่างอ่ะ กูก็ไม่รู้ว่าได้ทีมไหนมา อ่ะฮะ กูว่าไปด้วยกันดีกว่าวะ แป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก ผมไม่อยากให้เบลห่างตา ไม่กล้าไว้ใจสิ่งแวดล้อม น้องยิ่งตัวเล็กๆอยู่ด้วย ถ้าเกิดโดนปล้นจี้จะทำยังไง อันเนี้ยผมเวอร์ไปเอง ผมยอมรับ เดี๋ยวก็ทำงานไม่สะดวก อ้าว เหนือ มาแล้วเหรอ มานี่ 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 พี่ประดิษฐ์ ผู้จัดการที่สั่งเรียกตัวผมมากวักมือเรียกผม ใกล้ๆกัน มีผู้หญิงวัยกลางคนแต่งตัวดี ยืนกอดอกมองไปรอบๆพื้นที่ที่เต็มไปด้วยวัสดุก่อสร้าง พี่ดิษฐ์หวัดดีครับ มากับใครอะ มากับแฟนครับ พูดเองก็เขินเอง เขายังไม่ตกลงด้วยซ้ำ อ๋อ ผู้จัดการพยักหน้ารับรู้ ไม่ได้สนใจคนที่ผมพามาด้วย เบลเองก็เพิ่งลงจากรถแล้วเดินตามมา ผมจึงไม่ทันได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ นี่คุณอริสา ภรรยาของท่านประธาน ครับ ผมสะดุดเล็กน้อย จำได้ว่าภรรยาของท่านประธานที่เคยมาในงานเลี้ยงของบริษัทมีอายุมากกว่านี้ และไม่ใช่คนนี้อย่างแน่นอน แต่ก็รีบปรับท่าทีให้เป็นปกติเพื่อรักษามารยาท สวัสดีครับ คุณสาครับ นี่น้ำเหนือ วิศวกรที่จะมาคุมงานต่อจากผม สวัสดีค่ะคุณเหนือ พอดีช่วงก่อนหน้านี้น้องประสบอุบัติเหตุเลยต้องหยุดพักยาวไป คุณสาไว้ใจได้เลยนะครับ เพราะคนนี้ท่านประธานเลือกเอง อาจจะดูอายุยังน้อยแต่เรื่องฝีมือไว้ใจได้แน่นอนครับ ได้ยินว่าท่านประธานเรียกใช้แต่วิศวกรฝีมือดี ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ คุณอลิสายิ้มบางๆ มองแบบผิวเผินเธอเป็นผู้หญิงที่ดูเรียบร้อย มารยาทงาม ท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมได้มาเป็นภรรยาอีกคนของท่านประธานได้ ยินดีครับ ถ้าคุณสาต้องการอะไรเพิ่มเติมแจ้งผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ คงต้องรบกวนคุณเหนือบ่อยๆแล้วล่ะค่ะ เราสามคนยืนคุยรายละเอียดเรื่องงานกันคร่าวๆ ดีที่ลูกค้าไม่ได้ติดอะไรที่ผมเข้ามารับช่วงต่อกลางคัน แถมยังช่วยอธิบายเพิ่มเติมจากพี่ประดิษฐ์ด้วยอีกต่างหาก ดูเธอเองก็ใส่ใจรายละเอียดมากเป็นพิเศษ งานนี้คงได้แสดงฝีมือได้เต็มที่อย่างที่ผู้จัดการได้บอกไว้ ระหว่างที่คุยกับลูกค้า ผมก็แอบชำเลืองมองเบลเป็นระยะระยะ ผมเห็นน้องยืนมองรถของลูกค้าอยู่พักใหญ่ มองไปอีกที น้องก็เข้ามาใกล้เราสามคนแล้ว เบล พอดีผมพาแฟนมาด้วยนะครับ เบล นี่พี่ประดิษฐ์ ผู้จัดการกู ส่วนนี่คุณอลิสา ลูกค้า ผมหน้าเจือนเล็กน้อย เบลไม่ได้สนใจที่ผมแนะนำสองคนข้างๆ หันมามองด้วยหางตา ไม่แม้แต่จะยกมือไหว้อย่างที่ผู้น้อยควรกระทำ แต่กลับกอดอกเชิดหน้าขึ้นอย่างถือดี บ้านสวยดีนะครับ เบล ผมสะกิดให้น้องหันมาสวัสดีผู้ใหญ่ ทว่าเบลกลับเดินตรงเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างเหมือนไม่สนใจ ทำเอาพวกเรายืนงงกันไปหมด หลังนี้ทั้งหมดเท่าไหร่หรอ รวมที่ดินด้วย ก็เกือบ500 ล้านแล้วครับ พี่ประดิษฐ์ตอบแทนให้ ส่วนผมทำหน้าแทบไม่ถูก อึ้งที่เบลทำตัวไม่มีมารยาทใส่คนอื่นแบบนี้ รวยดีเนอะ เบล ผมปรามด้วยความตกใจ เมื่อเห็นรอยยิ้มคล้ายเย้ยหยันที่น้องส่งตรงไปยังคุณอริสา สถานการณ์ชวนอึดอัดและสับสนจนผมแทบลืมหายใจ กลับไปรอที่รถก่อนไป คนซื้อให้ไม่มาด้วยเหรอ น้องเบล เสียงทุ้มดังมาจากด้านหลัง เรียกความสนใจให้ทุกคนหันไปมอง คุณกฤษ เรืองภัทรธารา ประธานของบริษัทเรืองธาราแลนด์แอนด์เฮาส์กำลังเดินตรงมาที่พวกเรา แต่สายตาจับจ้องอยู่กับร่างเล็กที่กอดอกเผชิญหน้า ทุกอย่างตกอยู่ในสภาวะ dead air โดยเฉพาะผมที่เหมือนสมองหยุดทำงานไปชั่วขณะ น้องเบลมาที่นี่ได้ยังไงลูก เราไปทานข้าวด้วยกันดีไหม ป๊าอยาก เบลไม่ว่างหรอกครับ ป๊าไปกับคนของป๊าเถอะ น้องเบล เบลจะพยายามเข้าใจครับ คนตัวเล็กถอนหายใจ เฉียดมองไปทางภรรยาอีกคนของท่านประธานด้วยแววตาไม่เป็นมิตร ก่อนจะเชิดหน้ามองไปทางอื่น ท่านประธานหน้าซีด ดวงตาดุดันที่ผมคุ้นเคย บัดนี้ฉายแววกังวลอย่างเห็นได้ชัด ผมเริ่มประติดประต่อเรื่องราวได้ ลูกชายคนเดียวของท่านประธานที่ใครๆก็รู้ว่ามีอยู่ แต่ไม่เคยพบเห็น คือคนที่อยู่ข้างกายผมมาโดยตลอด เย็นนี้ป๊าจะกลับบ้านนะ แล้วแต่ป๊าครับ เบลคงไม่ได้กลับ เบลสวนกลับทันควัน ไม่รอให้อีกฝ่ายพูดจบ งานเสร็จหรือยังครับ ผมไปรอที่รถนะ น้องหันมาบอกผมโดยที่ไม่รอเอาคำตอบ หมุนตัวเดินกลับไปที่รถ ทิ้งให้ผมมองหน้าทุกคนสลับกันไปมาด้วยความมึนงง ไม่รู้ว่าจะเริ่มตกใจเรื่องไหนก่อนดี ระหว่างการที่เบลเป็นลูกชายท่านประธาน หรือการที่น้องต้องมาเห็นพ่อของตัวเองอยู่กับภรรยาอีกคน ตามกลับไปก่อนเถอะ ท่านประธานพยักพเยิดให้ผมตามน้องไป พี่ประดิษฐ์ได้แต่ยิ้มแห้งให้ ส่วนคุณอริสาหน้าเสียเหมือนจะร้องไห้ ผมยกมือไหว้ลาทุกคนแบบลวกๆ แล้ววิ่งตามน้องไปที่รถ เดี๋ยวกูขับให้ ไม่เป็นไร เบล กูขับเอง ผมไม่ยอมให้น้องขับ แย่งกุญแจรถมาไว้ในมือ แล้วดึงร่างเล็กไปขึ้นรถอีกฝั่งสลับกันตอนกับขามา ผมขับรถไปเงียบๆ เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดยังไง รู้สึกแย่ที่ตัวเองก็ไม่เคยรับรู้เรื่องของน้องเลย ผมน่าจะใส่ใจน้องให้มากกว่านี้อีกสักนิด ไม่มัวแต่คิดว่าเป็นการถามไถ่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ตกใจหรือเปล่า กลายเป็นว่าน้องเป็นฝ่ายเอ่ยปากขึ้นมาก่อน ฮะ อ๋อ นิดหน่อย ไม่มีอะไรหรอก เรื่องครอบครัวก็แบบเนี้ย ผมไม่ได้จะปิดคุณเรื่องที่ผมเป็นใครนะ คุณเข้าใจใช่ไหม อืม กูเข้าใจ กูแค่รู้สึกแย่ที่ไม่เคยถามเรื่องส่วนตัวมึงเลย ผมเอื้อมมือไปกุมมือเล็กแล้วบีบเบาๆด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย หลักๆ คือรู้สึกแย่เหลือเกินที่ผมไม่ใส่ใจน้องให้เร็วกว่านี้ แม้ก่อนหน้านี้จะมองออกว่าเบลมีปัญหากับที่บ้าน แต่กลับไม่เคยถามรายละเอียดอะไร ขอโทษนะเบล เหี่ยวเวอร์ ผมโตแล้วไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ที่ผ่านมามึงคงแย่มากใช่ไหม ไม่หรอก มึงเคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังบ้างหรือเปล่า เบลพยักหน้า แต่ไม่ได้บอกต่อว่าคนคนนั้นเป็นใคร แต่ความเงียบและสายตาอ่อนไหวที่มองมาอธิบายได้ทุกอย่าง คนคนนั้นคงจะไม่ใช่ใครอื่น คงจะเป็นคนที่น้องเลือกให้มาอยู่เคียงข้างนั่นแหละ ดีแล้ว ผมพูดอย่างที่คิดจริงๆ ไม่ได้นึกน้อยใจที่ไม่ใช่ผม นึกขอบคุณด้วยซ้ำที่มีคนมาแบ่งเบาความทุกข์จากน้องไป ในขณะที่ผมโง่เง่าเชื่องช้าจนทำหน้าที่นั้นไม่ทันใครเขา เฮ้ย ผมโอเคจริงๆ เมื่อกี้ก็เก๊กไปอย่างนั้นแหละ เผื่อป้าจะให้ของขวัญปลอบใจสัก100 ล้าน <laughs> คนตัวเล็กว่าเหมือนเห็นเป็นเรื่องตลก แต่ผมกลับรู้สึกไม่ตลกด้วย และรู้ทันว่าน้องไม่ได้รู้สึกโอเคอย่างที่บอก ตายห่าแล้วกู จะได้เมียเป็นลูกชายเศรษฐี จะเอาเงินที่ไหนมาขอวะเนี่ย ใครเขาจะแต่งกับคุณ ขี้ตู่เหอะ ถ้าไม่ยอมแต่ง กูก็จะเอามึงจนท้องอะ ท้องบ้านมึงสิ คืนนี้ไปนอนด้วยนะ อยากมีลูกเร็วๆ โอ้ย